One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งครับวันนี้จะมาคุยกันเรื่อง โรคจิตครับ ไม่อยากเป็นโรคจิตต้องรู้5ข้อนี้ครับผม5ข้อนะครับที่ต้องรู้เลยนะครับถ้าท่านรู้5ข้อนี้จนครบแล้วก็อาการโรคจิตไปไกลๆครับผมไปไกลๆครับ อย่าลืมครับฟังจนจบนะครับแล้วสุขภาพที่ดีจะอยู่กับตัวท่านตลอดไปครับวิธีป้องกันโรคจิตเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเลยมันเป็นเรื่องง่ายๆคือจริงๆแล้วโรคจิตเนี่ยเกิดจากหลายสาเหตุมากเลยนะครับ ซึ่งบางสาเหตุก็ไม่อาจจะป้องกันได้อะคือเขาเรียกว่ามันอยากเป็นมันก็เป็นนะมันป้องกันไม่ได้มันเกี่ยวกับสารสื่อประสาทนะครับแต่เราสามารถที่จะ ลดความเสี่ยงใช้คำว่าอย่างนี้ลดความเสี่ยงจากมันได้ถ้าเรารู้ว่าควรจะทำอย่างไรก็คือ5ข้อต่อไปนี้ที่ผมจะบอกครับข้อแรกครับหลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติดให้โทษทุกชนิดสารเสพติดเนี่ยไม่ได้บอกว่าต้องถึงขนาดเป็นเฮโรอีนหรือ ฝิ่นมอร์ฟีนกัญชาอะไรอย่างนี้นะครับคือสารเสพติดเนี่ยเพียงแค่การสูบบุหรี่หรือการดื่มสุรานะครับก็สามารถกระตุ้นให้ มีภาวะเสี่ยงเป็นโรคจิตได้แล้วนะครับคือถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นคนปกติดีเลยพื้นฐานเนี่ยการกิน สุราดื่มสุราหรือว่าการสูบบุหรี่เพียงเล็กน้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เป็นอะไรมากมายนะครับก็แค่เสียสุขภาพไปตามเรื่องราวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านมีปัจจัยเสี่ยงนะครับมีคนในครอบครัวเคยเป็นหรือว่ามีภาวะความเครียดสูงอยู่แล้วมากๆแล้วไปกินเหล้าอะฮะออกแนวกินเหล้าเพื่อลืมเธออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะยิ่งทำให้อาการมีมากขึ้นแล้วก็อันตรายขึ้นนี่คือข้อแรกครับ ข้อที่2ครับ การใช้ยาครับ ยาเนี่ยนะครับถ้าพอดีรักษาโรคได้ครับแต่ถ้ามากไปนะครับอาจจะทำให้ท่านมีภาวะทางจิตได้เลยนะครับเช่นบางคนเนี่ย กินยานอนหลับเยอะเกินไปนะครับหรือว่ากินยาบางประเภทนะครับยาแก้ป่งแก้ปวดบางตัวเนี่ยนะครับถ้ากินเยอะเกินไปก็มีโอกาสนะครับมีหลากหลายยาเนี่ยมีหลากหลายที่จะทำให้เราเกิดภาวะทางจิตได้ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อยากินเองนะครับโดยที่แบบ คิดไปเองอะ <laughs> ว่า ถ้าเกิดเป็นมากขึ้นก็ควรจะกินเพิ่มนะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่อะคิดกันเองนั้นอะแล้วพอกินเยอะๆปุ๊บอาจจะไปกระตุ้นให้เราเกิดอาการทาง จิตเภทได้ซึ่งโหมันแบบ ทำตัวเองชัดๆเลยนะครับไม่ควรทำอย่างมากเลยอันนี้ไม่ควรทำเลยนะครับแนะนำนะครับยาเนี่ยหนึ่งก็คือไปที่ร้านเภสัชแนะนำถ้าเกิดยังไม่อยากจะไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับไปหาคุณเภสัชไปที่ร้านยาให้เขาแนะนำได้นะครับผมอย่ารักษาตัวเองนะครับอันตรายนะครับแล้วก็อันที่2เช่นไปถ้าเกิดสงสัยเป็นเยอะก็ไปโรงพยาบาลไปให้คุณหมอตรวจปลอดภัยกว่านะครับ อันที่3ครับออกกำลังกายพูดง่ายทำยากนะครับผมออกกำลังกายพูดง่ายทำยากนะครับการออกกำลังกายที่ดีก็คืออาทิตย์หนึ่งอย่างออกอย่างน้อย 3-4 วันวันหนึ่งก็สัก30 นาทีอย่างผมนี่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะวิ่งแบบเหมือนวิ่งซอยเท้าในบ้านนี่แหละครับตื่นขึ้นมา ตี 5:30 6 โมงเช้าเนี่ยวิ่งอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้ออกไปข้างนอกหรอกช่วงนี้อากาศไม่ดีก็วิ่งซอยเท้าไปซอยเท้ามาวิ่งเดินไปเดินมาชั่วโมงหนึ่งนี่ ได้5 กิโล6 กิโลนะครับสบายๆเลยเห็นไหมครับแค่นี้ก็ออกกำลังกายแล้ว สบายๆง่ายๆเห็นไหมครับการออกกำลังกายสม่ำเสมอดียังไงมันจะทำให้ร่างกายหลั่งเขาเรียกว่าหลั่งสารซีโรโทนินออกมาครับทำให้ร่างกายผ่อนคลายครับไม่เป็นโรคจิตไม่พอครับหน้าตายังสวยสดใสหน้าเด้งนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรกับหน้ามากมายครับออกกำลังกายตอนเช้าหน้าสดใสอายุลดลงอย่างน้อย10 ปีครับสบายๆนะครับต่อมาครับข้อที่4นะครับ ถ้าไม่อยากเป็นโรคจิตนะครับ เรียนรู้ทักษะในการจัดการความเครียดก็คือง่ายๆว่าคือทุกคนเนี่ยผมบอกเลยครับเครียดหมดนะฮะผมก็มีฮะเรื่องเครียดเยอะแยะธรรมดาเพียงแต่ว่าเราจะจัดการความเครียดนั้นอย่างไรนะครับถ้าเกิดเราฟังเรื่องแบบเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องการ management หรือเรื่องการจัดการทางอารมณ์เนี่ยครับ เขาเรียกว่า E E R E ก็คือ event E คือเหตุการณ์ R คืออะไรครับคือ reaction หรือ response ต่อเหตุการณ์นั้นแล้วก็จะเกิดผลลัพธ์อันนั้นขึ้นมาใช่ไหมครับ event คือทุกคนมันก็ต้องเจอ event อะเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ต้องมาเจอแล้วก็มาดูว่าคนนั้นจะตอบสนองต่อเหตุการณ์อย่างไรถ้าเราตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นได้ดีภาวะความเครียดเราก็จะต่ำลงครับถ้าเราตอบสนองไม่ดีความเครียดเราก็สูงปี๊ดเลยครับแล้วบางคนนะครับ วันทั้งวันครับ มีปัญหาตอนเช้าเครียดตอนเช้า5นาทีครับผ่านไป24ชั่วโมงเครียดหมดอย่างนี้ไม่คุ้มครับเอา5นาทีมาทำให้เราเครียดทั้งวันอย่างนี้ไม่ดีครับนะครับความเครียดเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดภาวะทางจิตได้ง่ายมากๆนะครับยิ่งถ้ามีความเสี่ยงอยู่แล้วโอ้โหน่ากลัวนะครับข้อที่5ครับข้อสุดท้ายครับมันสังเกตอาการและความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับตนเองว่าเฮ้ยเรารู้สึกไม่เหมือนเดิมรู้สึกเฮ้ยแปลกๆปรึกษาแพทย์ได้ครับการไปหาแพทย์เพื่อถามว่าเฮ้ยเรามีภาวะทางจิตหรือเปล่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปอายครับต่างประเทศนี่เขาไปพบแพทย์เป็นเรื่องปกตินักกีฬาระดับโลก หรือว่า เขาเรียกว่าคนระดับโลกทั้งหลายเนี่ยมีความเครียดทั้งนั้นนะครับเขาต้องมีจิตแพทย์ประจำตัวนะครับไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดหรือเรื่องไม่สบายใจเลยผมเนี่ยบางทีนะฮะยังปรึกษาพี่ที่เป็นจิตแพทย์เลยว่าเอ้ยอย่างนี้นี่เครียดเกินไปไหมหรือว่าอะไรยังไงเห็นไหมฮะแพทย์ก็ยังต้องปรึกษาแพทย์ครับเป็นเรื่องปกตินะครับมันสังเกตตนเองครับแล้วก็คนที่เรารักรอบข้างด้วยนะครับคือถ้าเกิดคนที่เรารักรอบข้างเนี่ยมีภาวะทางจิตเภทแล้วเราหรือเครียดเนี่ยมันก็จะพานเพโลให้เราเป็นไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราดูแลตัวเองด้วยดูแลคนรอบข้างด้วยนะครับ เขาเรียกว่าคนรอบข้างมีความสุขเราก็มีความสุขครับเช่น ถ้าเกิดแต่งงานแล้วครับภรรยามีความสุขเนี่ยก็คือนิพพานของสามีครับอันนี้ถูกต้องนะครับเป๊ะมากๆนะครับภรรยามีความสุขคือสุดยอดครับผมนะครับก็อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็เป็น5ข้อที่จะต้องรู้นะครับ5ข้อนะครับหลีกเลี่ยงสารเสพติดให้โทษข้อ1ข้อที่2อย่าใช้ยาจนมากเกินไปผิดวัตถุประสงค์ข้อที่3ออกกำลังกายสม่ำเสมอข้อที่4รู้จักทักษะ การจัดการความเครียดข้อที่5หมั่นสังเกตตัวเองเสมอว่ามีภาวะผิดปกติหรือเปล่าครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ และ นี่คือวิดีโอที่น่าสนใจครับวิดีโอที่จะทำให้ชีวิตของท่าน มีอายุยืนยาวและมีความสุขครับสวัสดีครับ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고.